รู้ไหมครับชาวไทยมิธ เวลาเราพูดถึงการซื้อเครื่องบินรบ หลายคนอาจคิดว่าจ่ายเงินแล้วก็แค่ได้เครื่องบินมาใช้แค่นั้นจบ แต่จริง ๆ แล้วมันคือการเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ล่าสุดไทยเราเพิ่งลงนามจัดซื้อกริพเพน E F ระยะที่ หนึ่ง วงเงินเกือบ สองหมื่น ล้านบาท รัฐมนตรีต่างประเทศถึงขั้น บินไปสำนักงานใหญ่ Saab ที่สวีเดน เพื่อเจรจาและสัมผัสเทคโนโลยีด้วยตาเอง นี่ไม่ใช่เพียงการซื้อขายธรรมดา แต่คือจุดเริ่มต้นของความร่วมมือระยะยาวที่หลายประเทศใฝ่ฝันกริพเพนแม้จะถูกมองว่าเล็กกว่า เอฟ สิบหก แต่เบื้องหลังกลับซ่อนความได้เปรียบเรดาร์ AESA ตรวจจับแม่นยำ ระบบ Link Capability เชื่อมโยงกับเรือรบเครื่องบินเตือนภัย และเครื่องกริพเพนด้วยกันเองได้ครบ และที่น่าดีใจที่สุดคือ Saab ออกแบบให้ผู้ใช้งานสามารถพัฒนาซอฟต์แวร์เพิ่มเองได้ เจ้าใหญ่บางรายยังไม่เคยเปิดโอกาสแบบนี้เลย ผลพลอยได้ที่ไทยได้ครั้งนี้คือ Offset Policy หรือการถ่ายโอนเทคโนโลยี เราไม่ได้แค่บิน แต่ยังได้สิทธิซ่อมบำรุง อัปเกรด และเรียนรู้จากของจริง วิศวกรไทยมีสิทธิ์ไปฝึกงานและศึกษาด้านอวกาศที่สวีเดน ประสบการณ์แบบนี้คือการยกระดับสมองคนไทยทั้งรุ่น และยังไม่หยุดแค่นั้น Saab เตรียมตั้งศูนย์วิจัยในไทย เป็น อาร์ แอนด์ ดี Office ที่เปิดทางให้วิศวกรไทยเขียนซอฟต์แวร์สำหรับเครื่องบินด้วยตัวเอง ใช้ เอ ไอ ต่อยอด และยกระดับอุตสาหกรรมการบินในบ้านเราให้ยืนบนเวทีโลกได้อย่างภาคภูมิใจ อย่าลืมว่า Saab ไม่ได้มีแค่กริพเพนแต่ยังมีโดรน เรือดำน้ำรุ่นใหม่ และระบบไซเบอร์ ความเป็นลูกค้าในวันนี้จึงหมายถึงการเปิดแฟ้มเทคโนโลยีอีกมากมายในวันหน้า นี่คือเหตุผลที่ดีลกริพเพนไม่ใช่เพียงการซื้อเครื่องบิน แต่มันทำให้ไทยก้าวจากผู้ซื้อไปสู่ผู้ร่วมพัฒนาและสร้างบุคลากรที่แข็งแรงขึ้นทั้งกองทัพและอุตสาหกรรม ชาวไทยมิธครับกริพเพนอาจเล็กกว่าคู่แข่ง แต่ผลพลอยได้ที่ไทยได้รับใหญ่มากกว่าตัวเครื่องบินซิอีก แล้วคุณล่ะคิดเห็นยังไง ไทยกำลังได้ก้าวแรกสู่การเป็นผู้เล่นในเวทีเทคโนโลยีโลกหรือเปล่า ลองแสดงความคิดเห็นกันดูครับ